เรามีบ้างนะครับ ทั้งเรื่องของพื้นที่เนาะเรื่องของเงินทุนเรามีอยู่เท่าไหร่นะเรามีความสามารถอะไรบ้างนะครับ เราก็เริ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนนะครับ เราอย่าไปลงทุนเยอะตอนแรกเราอย่าไปหากู้เงินมาหรือว่าไปซื้อของที่มันแพงอะไรมากองไว้นะครับเราก็เริ่มจากทรัพยากรที่เรามีอยู่ นะครับก็อยู่บ้านก่อนก็ถางทำพื้นที่ถางพื้นที่ครับเตรียมทำแปลงผักตอนแรกก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะครับก็จะเป็นเรื่องของอย่างแรกเลยการตลาดนะครับ เรื่องของการตลาดในอย่างแรกเลย เพราะว่าเราปลูกเราเป็นหน้าใหม่เนาะเราปลูกผักเนี่ยเราไม่รู้เราจะไปขายใครนะครับ สิ่งที่ผมทำตอนแรกก็คือ โพสต์ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับโพสต์บ่อยมากๆนะครับ มีคติประจำใจอย่างหนึ่งคือเราต้องโพสต์หรือว่าเล่าเรื่องราวของเราเนี่ยในการปลูกผักต่อให้มันจะเรายังปลูกไม่เยอะนะครับ เราก็ต้องโพสต์เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะหาลูกค้าเนาะมีคติประจำใจก็คือต้องทำให้ คนหรือว่าลูกค้านะมองหน้าเราเนี่ยคิดถึงผัก อย่างแรกเลยนะครับ มองจำชื่อเราหรือจำหน้าเราเนี่ยเป็นรูปผัก นะครับทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบมองแล้วรู้เลยว่าคนเนี้ยปลูกผักนะครับก็จะเป็นคีย์หนึ่งที่ผม อยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังเพราะว่า มันจะทำให้เรา เป็นที่สนใจของลูกค้าได้ครับ ขั้นตอนแรกถามว่ารู้สึก ขั้นตอนแรกคือยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ใช้เวลาเป็นปีประมาณปีหนึ่งครับ ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งก็จะเริ่มเรียกว่าตั้งตัวได้ เริ่มมีเงินเข้าอะไรเงี้ยครับช่วงแรกก็ท้อท้อครับ แต่ว่าเราก็ห้ามหยุดทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราท้อเราหยุดเนี่ยมันก็จะล้มเลิกไปนะครับ